นี่คุณคะทำไมไม่กิน
ปั๊มตังค์ครับคุณ
ปั๊มตังอะไรอีก
ปั๊มตังค์ตัวใหม่มาแล้วต้องรีบปั๊มตังค์
เพลียตัวใหม่อะไรคะ
นินจาไอรินี่ไง ไอรินี่ครับผมตัวนี้ครับผมนี่ครับ save ไปเลยครับนี่เลยไอริ
โอ้ยเพลียมาก
นินจาสุดสวย
กินข้าวค่ะกินข้าว
ป้อนให้แล้วกัน จังหวะนี้ภารกิจนี้สำคัญมาก
เบื่อมาก อือหือ กินเองได้ยังคะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมคะ
เพราะยังไม่ได้ตังค์ต้องรีบปั๊ม เวลามีน้อยเดี๋ยวจะมาแล้วเร็วๆนี้ เอางี้รู้ละ
คุณลูกค้าจะสั่งปิ้งย่างเพิ่มไหมครับจะรับ
ได้ครับแป๊บหนึ่งครับ
อันนี้มันจะไหม้
ได้ค่ะ
จะรีบซื้อตัวใหม่ให้เลย เขาจะได้กินจะได้ไม่ต้องปั๊มเลิก
โอเค โอเคได้แต่ต้องวางเกมลงก่อนนะ
ปั๊ม สัญญานะ
สัญญา
ขออีกครับ
รำคาญจัง